นี่ลูกพ่อใดครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก ค่ะ
ซี วาย ศูนย์เก้าหก ตัวนี้กล้ามเนื้อไทยกับหลายคือกันครับพี่น้องครับตามสไตล์ ซี วาย แหละพี่น้องนี่นะหนังคอย่อยๆเลย หูสันๆขอบหูดำดีด้วยครับพี่น้องครับตัวนี้ อ่ะนี่นะครับเนาะ ส่วนหน้าตานะครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับมาพอกันอีกแล้วกับพลอยใสฟาร์มนะครับเด้อ มื้อนี้เพิ่นก็มีงัวมาฝากพี่ฝากน้องหลายคือเก่านะครับพี่น้องครับอันนี้ก็ มีเอ่องัวสาวน้อยคือเก่าเนี่ยนะครับพี่น้องครับก็ขอมาใหม่หลายตัวนะครับเด้อชุดเมื่อกี้สิบกว่าตัวก็ขายไปอ่าใกล้จะหมดแล้วล่ะครับพี่น้องครับนี่แล้วก็ขอมาใหม่หลายตัวอยู่ครับพี่น้อง อ่าสาวน้อยน่าเลี้ยงนะครับก็เป็น F หนึ่ง สุโตด้วยครับพี่น้องครับอยากจะได้ตัวใดเดียวสิ พาพี่น้องมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับเนาะนี่จังตัวนี่ใหญ่ๆสูงๆนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ หนังหนาๆแบบนี้แหละครับเอาพิกัดกับยุทธิบ้านเปลือยตำบลหนองโก อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเอาราคาสิมาแบบไหนนะครับเนาะเดี๋ยวก็สิพาพี่พาน้องไปพูดคุยกันครับทั้งเจ้าของฟาร์มนะครับพี่น้องครับ อ่ะก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มีจักโตครับน้องจอยครับ
มื้อนี้มีสาวอยู่หกตัวค่ะ แล้วก็แม่ท้องตัวหนึ่งค่ะ
แม่แม่ทองตัวนี้นะครับเนาะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันทั้งถ่ายคลิปนะครับพี่น้องเอาจะขอเริ่มจากทางนี้นะครับเด้อจากอ่าหมายเลขหนึ่งเอ้ยหมายเลขสองหกสองนี่นะครับ F หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นลูกของไอ้พ่อได้ครับใจครับ
ตัวนี้เป็นลูกของ เอส เค ห้าเก้าสี่ค่ะ
ทางคุณลูกไป
อายุได้หกเดือนค่ะ
เอส เค ห้าเก้าสี่ อายุได้หกเดือนนะครับพี่น้องครับนี่ กำลังยานมไหมครับพี่น้องครับนี่ลำตัวตัวนี้หลังตรงดีนะครับพี่น้องครับนี่กล้ามไทยทั้งหลังนะครับพี่น้องครับอ่าหกเดือนกำลังมาเลยยานมใหม่ๆนะครับเนาะถ้าอยากจะได้ก็มาเอาเลยครับพี่น้องครับจับคู่หรือว่าอยากจะยกคอกยกยังไปได้เด้อครับพี่น้องครับนี่ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานครับตะเกาเนาะ อ่ะนี่แหละรูปร่างหน้าตาเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ นี่หมายเลขสองหกสองนะครับเด้ออ่าตัวนี้จอยว่าเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หาหมื่นห้าค่ะ
ห้าหมื่นห้านะครับตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับจอยครับ
ประมาณร้อยยี่สิบประมาณนี้ค่ะ
ร้อยยี่สิบ ประมาณร้อยยี่สิบนะครับพี่น้องครับเอา
ค่ะ
อยากจะได้ตัวนี้ชอบตัวนี้นะครับเด้อมาเอาเลย ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกสามเจ็ดสามสี่สองสามสองหกค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็น Facebook ก็จะเป็นพลอยใสฟาร์มค่ะ
ครับผมอ่านี่มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่ค่ะ รับประกันตำหนิให้ทุกตัวค่ะ
รับประกันตำหนิให้ทุกตัวนะครับพี่น้องครับเอานี่อยากจะได้อยากจะชมนะครับเด้อเดี๋ยวใส่เบื้องแนวหลังนะครับพี่น้องครับนี่หลังแตกๆเลยนะครับเนาะนี่ เอาหนอกกันตั้งๆเป็นกระจับดีอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ เนื้อหนังคอย่นย่นอยู่อยู่อ่ะ นี่ ไม่มีตำหนินะครับเด้อตัวนี้กล้ามเนื้อหลังนี่มีความลึกมากนะครับพี่น้องครับเบื้องไกลๆนี่เนาะเอาอยากจะได้ชอบอ่าตัวนี้ก็ทักมาเลยพวกนบนี่บ่มีติ่งมันบ่ครับ
บ่ค่ะ
ไม่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ อ่า นี่ อ่ะเบื้องด้านข้างด้านนี้ครับ หันหน้าทางนี้ลูกนี่ รูปร่างหน้าตานะครับเด้อเอา นี่ ตัวแรกนะครับเด้อลูกของ เอส เค ห้าเก้าสี่ครับผมอายุหกเดือนครับ นี่ อ่ะ ตัวที่สองครับจอยครับตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก ค่ะ
ซี วาย ศูนย์เก้าหก ตัวนี้กล้ามเนื้อไทยกับหลายคือกันครับพี่น้องครับตามสไตล์ ซี วาย แหละพี่น้องนี่นะหนังคอย่อยๆเลย หูสันๆขอบหูดำดีด้วยครับพี่น้องครับตัวนี้ อ่ะนี่นะครับเนาะ ส่วนหน้าตานะครับพี่น้องครับ ตั้งเดือนละครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้ได้แปดเดือนค่ะ
แปดเดือนตัวนี้บดดีนะครับพี่น้องครับอ่า ถ้าคุณลูก นี่ตัวนี้แปดเดือนนะครับเด้ออ้วนๆตันๆเลยนะครับนี่เนื้อหนังข้ออยู่ๆตัวนี้จะจอยว่าเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ว่าไปหกหมื่นเก้าค่ะ
หกหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับอ่าหกหมื่นเก้าตัวนี้ เอฟ หนึ่ง หมายเลขเท่าไหร่ครับตัวนี้
สองหกสามค่ะ
สองหกสามนะครับพี่น้องครับนี่แหละฐานล้มพี่น้องครับอยู่ๆเลยเอาเบื้องใกล้ๆครับผม กีบเล็บนะครับเนาะนี่ให้เห็นชัดๆเลย อ่า เบื้องแผ่นหลังครับพี่น้องครับอันนี้ นี่ แผ่นหลังนะครับเนาะ อ่ะถ่ายเงาหางกันใหญ่ๆเลยตัวนี้จิ้มดำๆสองหกสาม เอาเบื้องด้านข้างด้านนี้ครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่ บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ เอาหน้าตาลูกเออเอาหัวมาเหมือนกันนะ นี่ เบื้องพี่น้อง นี่หนังอยู่ๆย่นๆเลยครับพี่น้องครับเอา พี เอส เอฟ สองหกสาม อ่ะเบื้องด้านข้างด้านนี้อีกที่ครับพี่น้องครับก่อนที่จะดูตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับนี่ อ่ะ ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับใจ
สูงประมาณ
เกือบเกือบร้อยสามสิบ
เกือบเกือบร้อยสามสิบค่ะ
อ่าเกือบเกือบร้อยสามสิบนะครับพี่น้อง นี่ อ่ะตัวที่สองครับต่อไปตัวที่สามครับผม ตัวที่สามนี่ลูกลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกของทศพลค่ะ
ลูกของทศพลนะครับพี่น้องครับอายุจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้อายุแปดเดือนค่ะ
แปดเดือนนะครับพี่น้องเดี๋ยวเอ่อทางคุณลูกไปเร็ว ทศพลอายุแปดเดือนนะครับตัวนี้ก็สิว่าสูงร้อยสามสิบอยู่ว่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้นะครับหมายเลขสองหาเก้านะครับพี่น้องครับลูกทศพลนะครับเนาะนี่ตัวนี้ยาวดีอยู่ครับพี่น้องครับอายุจักเดือนครับตัวนี้แปด
ประแปดเดือนค่ะ
ประมาณแปดเดือนนะครับหูสั่นๆเลยนี่แหละครับเขาก็เฮ็ดให้เรียบร้อยตัวนี้เขาอ่าหน้ายาวๆกระโหลกงามๆเลยครับพี่น้องครับนี่รูปร่างหน้าตานะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง อ่ะ ตำหนิบ่มีนะครับเด้อตัวนี้จิ๋ม ดำๆสนิทเลยนะครับพี่น้องครับนี่พวงหางกะไม่ดอกไม่แซมทางผู้ลูกไปเร็ว อ่า ตัวนี้ไอ้จอยวาเท่าไหร่จอยวาเท่าไหร่ครับ
ว่าไว้หาหมื่นเก้าค่ะ
พูดว่าอันนี้ว่าไว้หาหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้ตัวนี้หาหมื่นเก้านะครับเด้อ ทางคุณลูก อ่ะหาหมื่นเก้าพี่น้องเห็นชัดป่ะครับนี่ นี่นะครับเด้อเต็มเต็มตัวครับผม ห้าหมื่นเก้านะครับเดี๋ยวที่พาเบื้องข้างทางนี่ครับผม อ่ะ เห็นชัดป่ะทางคุณเร็ว จะได้เห็นสีชัดๆนะครับพี่น้องครับอ่า นี่นะครับเด้อตัวนี้ครับพี่น้องครับ ห้าหมื่นเก้านะครับพี่น้องอ่ะ ห้าหมื่นเก้านะครับเนาะอ่ะเห็นชัดป่ะครับพี่น้องบัดนี้ อ่ะนี่ตัวยาวๆเลยเนาะครับเนาะ กีบเล็บ อ่ะนี่ครับลูกของทศพลนะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ ตัวต่อไปครับผมบัดนี้ตัวใหญ่นะครับเด้อสามตัวไอ้ที่เป็นงัวไอ้สาวทักนี่นะครับเนาะตัวนี้เต็มนี้ดีครับพี่น้องครับตัวบักใหญ่ อ่าตัวนี้ลูกพ่อใดครับจอยครับ
ตัวนี้ลูก เอ เค ห้าสองศูนย์ค่ะ
ลูกของไอ้มดแดงนะครับอ่าจักเดือนละครับพ่อปีไปตัวนี้
ได้สิบสามเดือนละค่ะ
สิบสามเดือนนะครับพี่น้องสูงอยู่เท่าไหร่ครับสูงใหญ่อยู่ด้วยตัวนี้
สูงประมาณร้อยสามสิบห้าได้ค่ะ
สามสิบห้า เออ น่าจะร้อยสามสิบห้าได้เลยนะครับตัวนี้เด้อ ตัวบักใหญ่อ้วนๆเลยครับผม อ่ะเหลียวไปนมกับบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับมีความลึกละนมซีหัวเลยเนาะครับเนาะนี่กีบเล็บนะครับพี่น้อง อ่ะนี่ส่วนหน้าเขาก็เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ ขอบหูส่วนหน้านะครับตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ อ่ะนี่แหละแผ่นหลังก็ได้ตัวนี้จอยวาไว้เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นเก้าค่ะ
ตัวนี้หกหมื่นเก้าอันนี้คือว่าตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อตัวใหญ่ๆอ้วนๆเต็มๆตันๆเลยตัวนี้ ลูกของไอ้มดแดงครับผมเดี๋ยวจะพาเบิ้งทางหางทางไทยนะครับพี่น้องครับ อันนี้หมายเลขเท่าไหร่บุพี่น้องเด้อสอง ห้าหกนะครับพี่น้องครับสองห้าหกนะครับเนาะ อ่ะนี่แหละรูปร่างหน้าตาครับผม อ่ะ เบิ้งเต็มๆนะครับเนาะ ดูเต็มๆตัวเลย อ่ะ หางนี่ลูกเร็ว เห็นเบื้องหน้าครับพี่น้องอึ๊บรูปร่างหน้าตาครับผม นี่แผ่นหลังหมักแตกด้วยครับพี่น้องครับตัวนี้ เดี๋ยวจะให้ดูแผ่นหลังนะครับเนาะนี่ หกหมื่นเก้าด้วยครับพี่น้องเด้อนี่ผู้ใดมักใหญ่ๆตัวนี้เลยครับผม อ่ะเห็นชัดไป พวงหางกะบ่ดอกนะครับจิ้มดำสนิทดีเลยครับพี่น้องครับ นี่ท้ายแล้วก็พวงหางนะครับเด้อพี่น้อง เอาอยากได้ง้อใหญ่กับตัวนี้เลยครับพี่น้องครับเป็นอ่าวัวสาวตัวเต็มดีมากนะครับเนาะลึกๆเลยนี่ อ่ะ นี่นะครับเด้อสามารถต่อรองได้สุดโตนะครับพี่น้องครับพูดคุยมาได้เลย ตัวต่อไปครับตัวนี้กับตัวใหญ่คือกันสูงร้อยสามสิบเกือบเกือบสามสิบห้าคือกันแหละครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้น่าจะร้อยสามสิบห้าละโดยประมาณนะครับเนาะ อ่าตัวนี้ลูกพ่อได้ครับใจครับ
ตัวนี้ลูกเจมส์บอนด์ค่ะ
ลูกของอ่าเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดอายุจักเดือนหรอครับพ่อปีไป
ได้สิบสองเดือนพอดีเลยค่ะ
ตัวนี้ก็ที่ประมาณปีหนึ่งนะครับพี่น้องครับประมาณหนึ่งปีนะครับพี่น้องครับเออ นี่จะให้เบิ้งเออ เอาตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นเก้าค่ะ
ตัวนี้หกหมื่นเก้าคือกันนะครับพี่น้องครับนี่หกหมื่นเก้าสองตัวนี้นะครับเป็นงวดที่โตใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องครับนี่ร้อยสามสิบห้าบวกแล้วล่ะครับผม อ่านี่ หางบัวดอกบัวแซมกีบเล็บครับผมอ่า พวกนมนี่บ่มีติ้งตัวดอกครับพี่น้องครับนี่เพิ่นคัดมาให้แล้วนะครับเนาะ
บอค่ะ
เอาเบิ้งอ่าแผ่นหลังนะครับพี่น้องครับส่วนท้าย อ่า นี่ท้ายจิ้มแล้วก็แผ่นหลังนะครับเนาะดูไกลๆมุมนี้เลย อันนี้เอ่อหมายเลขสองห้าสามนะครับพี่น้องครับ อ่ะ สองห้าสามนี่แหละยืนยกๆแบบนี้แหละครับผม ผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวไหนนะครับเนาะมาเลือกมาชมเอาเลยนี่ รูปร่างหน้าตาครับอ่ะ ด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ นี่เบิ่งเอา หกหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับตัวตัวใหญ่อยู่นะครับเด้อ นี่ที่เบิ่งข้างทางนี้ เอา เห็นชัดบ่ครับพี่น้องครับบังกัน อ่ะตัวต่อไปครับผม ตัวนี้ก็ซอยสี่สิบได้เด้อพี่น้องเด้อตัวใหญ่ครับผม ตัวนี้ล้นธรรมชาติวะนี่
ล้วนธรรมชาติค่ะ
อันนี้บ่ได้เฮ็ดเขาเด้อครับตัวนี้ล้นธรรมชาตินี่แหละส่วนหน้าครับพี่น้องครับนี่แหละหูก็ได้ อ่ะล้นธรรมชาติตัวนี้ลูกพ่อใดครับจอยครับ
ตัวนี้ลูกปีศาจแดงค่ะ
ลูกของ พี แซด หนึ่งสามศูนย์ตัวจะเห็นว่าได้รูปร่างรูปทรงนี่เป็นงัวที่โครงสร้างแข้งขาเงาด้วยครับพี่น้อง นี่อยากได้ตัวนี้มาเลยจักเดือนละครับ
ตัวนี้ได้สิบสามเดือนค่ะ
สิบสามเดือนนะครับแต่ว่าตัวตัวใหญ่คักนะครับพี่น้องเด้อเอาถือว่างัวตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ อ่า รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ อ่า คราวนี้ลูกเดี๋ยวเบิ่งทางไทย อ่า ตัวนี้ไอ้จอยว่าไว้เท่าไหร่ครับ
อยู่หกหมื่นห้าค่ะ
หกหมื่นห้านะครับพี่น้องครับเอาหกหมื่นห้านะครับเนาะ ตัวใหญ่สีดีนะครับเด้อพี่น้องเห็นชัดบ่อ่า นี่ เอาไปทางคุณลูกเร็ว เออนี่ ตัวนี้หกหมื่นห้านะครับ F หนึ่ง หมายเลขสองหกหนึ่งนะครับพี่น้องครับอ่ะสองหกหนึ่ง กีบเล็บเห็นชัดบ่ นี่ตัวใหญ่อยู่เด้อครับเด้อหกหมื่นห้านะครับตัวนี้แล้วก็สองตัวนั้นตัวละหกหมื่นเก้าครับพี่น้องครับมักแบบนี้หรืออยากจะได้แบบไหนนะครับเนาะ มาเลือกมาชมได้เลยอยู่ที่อ่าพลอยใสฟาร์มนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเมืองมุมนี้ อ่ะ อ่ะนี่นะครับเด้อสามตัวไทยนี่มีตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง เอา ยังมีวัวท่องให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมอีกอยู่นะครับเด้อเดี๋ยวอ่าสิพาพี่พ่อน้องไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับอ่า เดี๋ยวจะพาไปดูวัวท้องตัวอ่าขาวๆตัวนี้โลนธรรมชาตินะครับพี่น้องครับเป็น F หนึ่ง หมายเลขห้าสิบตัวนี้ตัวใหญ่นะครับสูงอยู่เท่าไหร่จอย
ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกค่ะ
อันนี้ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับเด้อตัวอ้วนใหญ่ๆตัวลึกๆเลยครับพี่น้องครับร้อยสี่สิบห้าบวกหมายเลขอ่าห้าสิบนี่ส่วนหนาตัวนี้ท้องพอไดครับ
ตัวนี้ไอ้ทอง เค เอฟ หกแปดค่ะ
อ่าท้องกับ เค เอฟ หกแปด นะครับเป็นลูกที่ไหนครับ
ลูกสองในท้องค่ะ
อันนี้เป็นลูกตัวที่สองอยู่ในท้องนะครับพี่น้องเราจะพาเบิ้งทางนี้เนาะ นี่ตัวขาวๆนี่ตัวลึกๆใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาผู้ใดอยากจะได้งัวใหญ่นะครับพี่น้องครับสูงใหญ่เลยนะครับเนาะ ตัวนี้อาจอยว่าเท่าไหร่ครับ
อยู่หกหมื่นเก้าค่ะ
หกหมื่นเก้าพันนะครับเด้อรุ่นธรรมชาติอันนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับนี่ตัวแบบอย่างใหญ่เลยนะครับเนาะ เห็นชัดว่าพี่น้องเดี๋ยวผมสิพายางไปเบื้องข้างทางนี้ครับพวกไก่ตำนี้บ่มีมันบ่ครับตัวนี้ก็ได้
บ่มีค่ะ
อ่ะกีบเล็บแข้งขาเบื้องไกลๆนี่แหละครับผมนี่กีบเล็บก็ดีๆอยู่นะครับเนาะนี่ตัวลึกๆเลยนะครับเด้ออ่ะเบื้องให้เห็นเต็มๆตัวครับผม อันนี้ตัวลึกๆเลยตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง เบื้องทางนี่เบื้องไทยเห็นชัดๆนะครับเนาะ ดูข้างนี้นะครับอ่า นี่มืด เอาเห็นบ่ครับพี่น้องครับ อ่ะเอาหกหมื่นเก้าครับพี่น้องครับ อ่าประเภทดมนี่กับบ่มีติงนะครับเด้อนี่ ไม่มีตำหนิเลยนะครับพี่น้องครับนี่หางกับบ่ดอกดอก อ่า นี่แหละเนื้อหนังหนังข้อกระได อ่าเบื้องส้นหน้าใกล้ๆอีกที่หนึ่งนะครับนี่ รูปร่างหน้าตานะครับเด้อ อ่ะ อ่ะนี่แหละครับแผ่นหลังดูใกล้ๆเลย อ่ะนี่มาเบื้องตัวจริงอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับนี่ อันนี้ตัวตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับตัวใหญ่มากนะครับเนาะนี่มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับหกหมื่นเก้า อ่ะนี่หรืออยากจะได้ตัวไหนมูที่เป็นหัวสาวมูนี่นะครับเนาะนี่ สวยงามทุกตัวครับพี่น้องครับมูนี่อ่าของพลอยใสฟาร์มเพิ่นก็มีมาให้เลือกหลายคือเก่าครับผมเอา มูนี่ก็มีมาให้แค่นี้นะครับใจเนาะ
ค่ะ
อ่า นะจากในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชร บัวเพชร อาหารวัวโปรตีนสูง น้ำนมดี มีคุณภาพ วัวอ้วน อาหารปลอดยูเรีย ต้องวัวเพชร สูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนม โคเนื้อ โคขุน โคสวยงาม โคแม่พันธุ์ โคพ่อพันธุ์ โครุ่น โคอุ้มท้อง และโคนม สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง